สนับสนุนโดย น้ำแร่มองเฟลอ สนับสนุนโดย ปลากระป๋องสามแจ๋ว เย้เย่เปรี้ยวปากมาแล้วค่ะ เตรียมรับความสดใสแบบเต็ม max ได้เลย เพราะวันนี้เราชวนนางเอกมากความสามารถเต้าโบเมลดา มากินของอร่อยเกินต้านที่ซอยศาลาแดงกัน แต่ก่อนจะไปเจอเต้าโบตามเต๋อจอย ไปพิสูจน์ร้านอร่อยร้านเวียดนามระดับมิชลิน 3 ปีซ้อนกันก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะเปรี้ยวปากมาแล้
สวัสดีครั บเปรี้ยวปากมาแล้ว โอ้โห
ว
และเช้าวันเสาร์แบบนี้คุณจอยก็คือต้องชิลให้สุดเลยครับ พามาที่บ้านดุสิตธานีครับ
ค่ะ
โอ้โห ที่นี่คือบรรยากาศดีมาก ผมขออนุญาตทักทายคุณนิดนึงนะฮะ
ค่ะ
Xin chào
Xin chào
Cảm ơn
Cảm ơn
Xin lỗi
Xin lỗi
เออคืออะไร
โอ้ ยภาษาเวียดนามไง
ถูกต้องครับ
คือรู้เลยว่าการที่คุณพูดมาแบบนี้นะคะเพราะว่าเราจะพาคุณผู้ชมไปทานอาหารเวียดนามใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
แต่ว่าเวียดนามอันนี้ไม่ใช่ธรรมดานะคะเพราะว่าเขาได้รางวัลมิชลินบีบกูบองถึง3
ฮะ
ปีซ้อน นั่นก็คือ
เพราะฉะนั้น การันตี
ร้าน ThienDuong ค่ะ
คือที่บ้านดุสิตธานีแห่งนี้นะครับที่เราเห็นเนี่ยครับเขาจะเป็นบ้านเก่าอายุแบบเกือบ100 ปีแล้วนะตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่2เลย
โอ้ ค่ะ
แล้วเขามา renovate ใหม่ให้แบบมีความแบบเหมือนแบบชิคนะมีความแบบชิลมีไว้แบบดีมากเลยครับส่วนอาหารก็จะมีทั้งอาหารเวียดนามอาหารไทยแล้วก็พวกเบเกอรี่คาเฟ่มีครบเลย
ค่ะ แต่ว่าจุดที่เราชอบที่สุดคือจุดที่เรานั่งอยู่เลยอะ
ฮะ
คือตรงเนี้ยคุณดูดิมันเป็นแบบว่าสระว่ายน้ำอะคือเราจะมาดื่มกาแฟทานขนมตรงนี้นะเราจะบอกว่าตอนกลางคืนเป็นบาร์ด้วยจ้ะ
เนี่ยตัวเนี้ย ถ่ายแบบวิวแบบ ได้เวลาชิลแล้วเข้าไปชิลกันดีกว่า
ไป ขอกินนี้ก่อนได้ไหมอะ
คุณ ได้เอาได้เอ้ย
นี่เพราะว่าเราไปสั่งมาในเบเกอรี่มันหอมมากคุณเต๋อ
คุณ
ตื่นเช้ามากินก็อร่อยตามรอยเปรี้ยวปาก เธอใจพาไปทุกตรอกซอก
โอ้
สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีคร
ค่ะคุณโน้
ั บสั
บ
สวัสดี
วัสดี
สวัสดีคร
ค่
ครับสวัสัดี
บสวัสดี
ะ
ครับ
ครับ
โอ้ร้านสวยมาก
ขอบคุณครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านอาหาร ThienDuong ครับนูเป็น
ค่ะ
ครับ
ผู้จัดการร้านอาหาร ThienDuong ครับ
โอ้โหต้องบอกว่าอันดับแรกเลยคือร้านสวยมากจริงๆแต่สิ่งที่แบบผมสงสัยนิดนึงชื่อ ThienDuong เนี่ยครับแปลว่าอะไรครับภาษาเวียดนาม
ThienDuong แปลว่าสวงสวรรค์ครับ
อุ้ย
เราต้องการวางคอนเซปต์ว่า
ครับ
เมื่อลูกค้าเข้ามารับประทานอาหารที่ร้านเราเนี่ยจะเปรียบเหมือนซะว่าได้เข้ามาสู่สวงสวรรค์ไม่ว่าจะเป็นอาหารนะครับที่อร่อยการบริการที่ดีเยี่ยมครับ
อ๋อ ครับ ฮะ อ๋อ
นะครับทางเรานะครับแปลงโฉมจากอาหารเก็บของเก่านะครับมาเป็นร้านอาหารของเรานะครับ
อ๋อ
ค่ะ
นี่
แล้วก็เป็นภาพฝาผนังนะครับก็
ค่ะ
ครับ
จะเป็นการผสมผสานศิลปะแบบใหม่แล้วก็แบบเก่าเข้าด้วยกันร้านก็จะถูกดีไซน์ให้เป็นแบบโปร่งโล่งสบายนะครับเวลาลูกค้าเข้ามานั่งก็จะได้รู้สึก
ครับ
สะดวกสบายนะครับ
แล้วส่วนอาหารล่ะครับอาหารเป็นประมาณนี้
อาหารที่แนะนำนะครับก็จะมีตัวกุ้งพันอ้อยครับแล้วก็ตัวแหนมเนืองครับแล้วก็ที่ขาดเสียไม่ได้เลยอยากแนะนำให้ลองมากๆเลยกล้วยหอมทอดเสิร์ฟพร้อมกับไอศครีมวานิลาครับ
ครับ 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 โอ้ทางรายการของเรานะครับก็มีของมามอบให้คุณนุด้วยนะครับ
ครับ
น้องทีมงานครับนี่วันนี้นะครับทางรายการของเราขอมอบ gift set ปลากระป๋องสามแจ่วนะครับปลาซาดีนตัวใหญ่เนื้อแน่นซอสมะเขือเทศเข้มข้นนะครับให้กับทางร้านเพื่อสร้างสรรค์เมนูอร่อยๆกับพวกเราด้วยครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณ
ครับขอบคุณครับ
คือหนูฝากร้านคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ครับ ร้านของเรานะครับร้านอาหาร ThienDuong นะครับตั้งอยู่ที่ซอยศาลาแดงครับ เปิดบริการทุกวันนะครับ
วันนี้ขอบคุณคุณนุค่
ขอบคุณนะคร
ยินดีค
ะ
ั
รับขอบคุณครับ
บขอบคุณครับ
โอ้
อื้อหือ
น่าทานมาก
ดูดีมากครับ โอ้ย
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณนะคร
โอั
บโอ้โหดูร้อนๆเลย
้ ค่ะขอบคุณนะคะเชฟขอบคุณค่ะ
ได้ครับเชฟขอบคุณมากครับเชฟครับดูดีน่ากินทุกอย่างอะในเมื่อคุณเลงอันนี้แล้วผมเริ่มจากอันนี้เลยกันครับ
ได้ค่ะ
เฝอน้ำหมูนะครับคือทีเด็ดของเขาเขาบอกว่าตัวน้ำซุปเนี่ยเขาเคี่ยว5 ชั่วโมงเลยนะ
โอ้
รสชาติเพราะนั้นมันน่าจะกลมกล่อมมาก
แต่น้ำซุปเขาหอมมากๆเลยนะคะ
เออดูดีนะ นี่
วิคุณมันอร่อยมากเลยอะ
เป็นไงเป็นไง
มันเป็นความแบบหวานกลมกล่อมอะเราชอบความแบบดูดิหมูที่เป็นชิ้นแล้วก็แบบหอมใหญ่ที่สไลด์มาอย่างเงี้ย
ครับ อ่ะชิมน้ำซุปก่อนเหมือนกัน
ดิ
อุ้ยดีมากเลยอ่ะ หอม
มาถึงอีกหนึ่งเมนูที่ทางร้านเขาตั้งใจ create ให้เป็นพิเศษเลยนะคะกับปากหม้อเวียดนามกรอบนะคะไส้ปลาซาดีนทรงเครื่องดู
อือหือ
ไส้เขาอะค่ะจะเป็นหอมแดงนะคะหัวไชโป๊นะคะแล้วก็ถั่วลิสงผัดให้เข้ากันค่ะ
ครับ ครับหืม ครับ
จากนั้นนะคะเขาก็ใส่ปลากระป๋องสามแจ่วพร้อมซอสมะเขือเทศเข้มข้นลงไปนะคะยีให้เนื้อปลาเป็นชิ้นเล็กๆนะคะแล้วก็ผัดเข้ากันจนงวดค่ะ
อืม โอ้โหนี่
เขาก็จะมาห่อด้วยนะคะเป็นแป้งปากหม้อนะคะแล้วก็เป็นข้าวเกรียบงาปิ้งนะคะแล้วก็จะเพิ่ม
ครับ อืม ครับ
texture ด้วยปลากระป๋องทอดขึ้นอีก
อือหือ
กัดนะ
อือหือ อุ้ยอื้อหือ ความกรอบของแบบข้าวเกรียบอะครับ
ค่ะ
กับแบบไส้ปลาซาดีนทรงเครื่องอะโอ้โหมันเข้ากันดีมากเลยแล้วที่ผมชอบคือแบบเหมือนแบบพอกัดไปคำไหนนะครับ
อืม
texture ของปลาซาดีนแน่นๆทุกคำเลย
อืม
เจอหมด
ซอสมะเขือเทศจากปลากระบอกที่เขาผัดนะคะมันมีความแบบเปรี้ยวหวานกลมกล่อมมากแล้วจะบอกว่ามันเข้ากับไอ้ข้าวเกรียบงามากเลยเนาะ
อืม อืมพอทานกับน้ำจิ้มสับปะรดไปอะ work เลยนะคือมันมีความแบบหวานกับเปรี้ยวเข้ามาเสริมรสให้มันแบบโดดเด่นขึ้นมาอีกอะอ่ะไปที่ถัดไปนะแหนมเนือง
อืม คือแหนมเนืองค่ะแหนมเนืองที่นี่นะคะจะบอกว่าคือชอบที่เขามาทำให้เป็นแบบคำๆเลยค่ะแล้วก็
อืม
ตัวแหนมเนืองของเขาวันนี้ค่ะคือเขาบอกว่าทำจากหมู100%เลยนะคะแล้วเขาก็แบบ
ครับ อืม อืม
นวดจนแบบเด้งอะค่ะ
ครับ
เสิร์ฟคู่กับเนี่ยจะชอบกินแบบแหนมเนืองกับสับปะรดอะรู้สึกว่ามันเข้ามาก
ที่คุณแบบแนะนำให้ทางสับปะรดเข้ากันมากเลยนะ
จริง
แล้วตัวแบบตัวน้ำจิ้มมันก็ไม่เหมือนที่อื่นจริงถั่วขอโทษ
เหมือนเขามีแบบความแบบใส่ผสมของถั่วอะ
อืม ซึ่งอร่อยมากนะเออถ้าคนชอบแบบแหนมเนืองจะให้ลองแบบนี้ดูก็เอ้ยดีเหมือนกันอร่อยดีครับ
อร่อย จริง
อ่ะถัดไปเมนูยอดนิยมกุ้งพันอ้อยนั่นเองครับเขาใช้กุ้งแบบ 100%เลยนะครับแล้วเขาก็มาแบบมาตีจนแบบจนเนื้อกุ้งนี่มันเหนียวเลยครับแล้วก็ได้ความหวานจากอ้อยด้วยแล้วก็จะตัดรสชาติแบบความหวานด้วยน้ำจิ้มแครอท
ชอบ ชอบ ค่ะ ค่ะนี่ค่ะสวยมาก
นี่ ทำใส่ช้อนไหม
กุ้งพันอ้อยดีเนาะ
อืมกุ้งดีมากเลยกุ้งมีความหนึบๆอ่ะเด้งๆนะเนื้อกุ้งเด้งมาก
เนาะ จริง จริงเนาะ แล้วก็ชอบแบบที่เป็นน้ำจิ้มแครอทมันเปรี้ยวๆหวานๆเนาะ
ครับสรุปง่ายๆคือติดใจทุกเมนูเลย
ค่ะส่วนของหวานนะคะ
โอ้ยขอบคุณครับ
เป็นกล้วยหอมทอดนะคะ จะทานคู่กับไอศครีมวานิลา ด้านล่างจะเป็นฮาร์ดช็อกโกแลตนะคะทานได้เลยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะครับน่ากินมาก
อุ้ยน่าทานมาก ก่อนจะทานของหวานนะคะ ก็ต้องขอดื่มน้ำแร่มองเฟอร์น้ำแร่จากธรรมชาติล้างปากสักนิดนึงก่อนค่ะ
อืมครับดีเลย อืม อืม
ดื่มแล้วสดชื่นจริงๆเนาะ
อืม
ทานร้านอร่อยมีรางวัลนะคะ ก็ต้องทานคู่กับน้ำแร่รสชาติดีที่มีรางวัลการันตีอย่างน้ำแร่มองเฟอร์ค่ะ
คือชอบที่เป็นน้ำแร่จากธรรมชาตินะดื่มแล้ว fresh จริงนะพร้อมสำหรับแบบของหวานสำหรับไอศครีมสำหรับทุกอย่างเลยตอนนี้
เนาะ ค่ะงั้นเริ่มเลยไหมคะ
อืม เอาเลยครับ อุ๊ยเออเขาทอดมาดีมากเลยอะ อร่อยแล้วตัวไอศกรีมวานิลาหอมมันหอมวานิลามากเลยอะเหมือนเป็น vanilla bean อะก็แวะมาทานตามกันได้นะครับร้าน
เฮ้ย ใช่
ThienDuong ครับอร่อยอยู่ที่ BaanDusitThani นะครับดี
เนาะ อร่อยมากค่ะ แต่สำหรับช่วงหน้านะคะ เตรียมพบกับความสดใสของเต้าโบเมลดาได้เลยค่ะ
อ้าวเต้าโบมา
ใช่ค่ะ
งั้นเต้าเต๋อต้องเตรียมพร้อมแล้ว
ว้าว
อืม
สนับสนุนโดยบริษัท WP Energy จำกัดมหาชน ผู้จำหน่าย World Gas
เตรียมพริกกระเทียมแล้วก็หอมแดงได้เลย
เดี๋ยวทำพริกเป็นรูปหัวใจก่อนนะคะ เพราะว่าเป็นความรักที่เร่าร้อน
ตกแต่งตามใจชอบได้เลยค่ะ
เนื้อปูเน้นๆ
ใช่
กล้ามใหญ่ๆ ว้าว
เสร็จแล้วค่ะ
สุดจะเลิศ อันนี้ชื่อเมนูอะไรนะคะ
เมนูข้าวขยำปูค่ะ
โอ้ว้าว
แม่บุญตา
โอ้โห
สวัสดีค่ะ
ตายแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห ขอต้อนรับคุณโบเมลดานะคะ และคุณ
ครับ
ค่ะ
อิ่มเจ้าของร้าน GRUUN ค่
ครับ
ใช่ค่
ะ
ครับสวัสดี
ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่เสีย
ะ
นี่
ซาวให้
พอดีเลย
ดีมากเลย
โอ้โห
วันนี้นะคะเราชวนโบค่ะมาทานอาหารไทยนะคะ ใจกลางศาลาแดงเลย จะบอกว่าร้านนี้คือแบบว่าฮอตฮิตแบบต้องจองมาเลยนะคะโบคุณอิ่มค่ะ
ครับ อืม
คือบอกว่าที่นี่คือแบบว่าเน้นเรื่องวัตถุดิบมากเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คืออาหารคือยังไงคะ
ก่อนอื่นเลยชื่อร้านของเราชื่อคำว่ากรุ่นค่ะ
ค่ะ
ครับ
มาจากกลิ่นหอมกรุ่นของทั้งอาหารแล้วก็กาแฟก็คือเราจะมีกาแฟด้วยคอนเซ็ปต์ของทางร้านเนี่ยก็จะเป็นอาหารไทยที่เสิร์ฟ
อืม ครับ ครับ
portion ไม่ใหญ่มาก จะเสิร์ฟเป็นจานเล็กๆ
อ่า
อยากให้ทุกท่านได้รู้สึกว่าเหมือนกลับมาทานข้าวที่บ้านที่คุณแม่เตรียมอาหารไว้เต็มโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ่าครับ
สูตรก็จะเป็นสูตรของที่บ้านเลย แล้วก็
ค่ะ
อืม
ละลายความสัมพันธ์กับวัตถุดิบพื้นบ้าน ช่วงไหนได้วัตถุดิบสดๆใหม่ๆมา เนื้อสัตว์ผลไม้ก็จะเอามาทำเป็นเมนูใหม่ๆประจำฤดูกาลด้วยค่ะ
ค่ะ
แล้วเห็นบอกว่าวันนี้ได้กุ้งสดๆมาด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ เราจะมาทำเป็นเมนูกุ้งทอดเกลือให้ทุกท่านได้ชิมกันค่ะ แล้วก็อีกเมนูก็คือจะเป็นเมนูขนมจีนสาวน้ำค่ะ
เลิศเลิศเลิศค่ะ
ทางเราจะดัดแปลงเปลี่ยนจากแจงรอนเป็นอิกุระค่ะ
ครับ
เดี๋ยวให้คุณอิ่มไปเตรียมก่อนนะคะขอบคุณ
ได้ค่ะ
อ๋อ
มาก
ขอบคุณมาก
ครับครับ
ค่ะคุณอิ่ม
ค่ะขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณค่
ค่ะ
เดี๋ยวเราเจอกันอีกข้างใน
ะ
ก่อนที่เราจะเริ่มกินนะคะคลุกกันก่อนนะคะ อันนี้
มาค่ะ
อ่า
เรามาช่วยกันผสมอันนี้เบาะเลยปะ
ถุง สลัด ไปเลยไปเลยแซ่บแซ่บเลย
ไปเลยไปเลยโอ้ย
เอ้ยทำไมมัน
โทษโทษโทษทีโทษที
แค่นี้
เบาะ
ควรขยำเลยนะ
ไปไปแล้วนะ
ขยำเลยค่ะไหม
ช่วยกันได้ปะ
มา
อ่ะแล้วค่ะนี่หนูช่วยหนูช่วยหนู
มามาโบมา
โอ้ย
ช่วยน้ำลายแตกละ
อ่ะโซนเออ่ไป
นี อืม
หืมหืม
ดีแล้วพี่ต้องบีบ
หืม หืม
อื้อหือ
หืมหืม
อุ้ย
อุ้ย
หนีบนิ้วตัว อื้อหืออร่อย
หนักหนักใช่ไหม
หนัก อุ้ยเบาแรงไป
เออเนี่ย แตกแล้วจานมา
เฮ้ยอร่อยมาก
อร่อยมาก
ให้กี่คะแนนคะ
โหอร่อย
ถ้ามี10คะแนนให้12
โอ้โหอีกสองมาจากไหน
โอ้โห
เพราะมันอร่อยเกิน
โอ้
อ๋ออร่อยเกินไปอีกโอ
เกือบ้แล้ว
อ่ะถ้างั้นเข้าไปชิมอาหารแบบเมนูอื่นข้างในดีกว่า
เฮ้ยแต่อร่อยจริงอันเนี่ย
ได้เลยค่ะไปค่ะเราเข้าข้างในกันดีกว่านะฮะ
ไปเลยค่ะไปเลยค่ะไปค่ะไปค่ะไปเลยค่ะ
ไม่เห็นมีใครดูเหมือนจะเข้าข้างในเลยอะ
ไปเลยค่ะ โอ้ว้า
อื้อหื
เอ้
อ
ว
ย
เต็มไหมเต็มไหม
เลิศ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 
จัดเต็ม
นี่
ชอบอ่ะ
เนื้อ
ครับ
ปีรันย่า
พีคันย่า
พี่คานยา
เลิศมากหากินยากสุด
เป็นส่วน
พีคันย่าคือส่วนไหนยังไง
ใช่เป็น
ๆเขาว่ากันว่าส่วนนี้เป็นส่วนสะโพกหลัง
คะ
อ่าใช่
มีชิ้นเดียวในตัวเท่านั้นคือหายากและ
ใช่
rare item
โอ้ยเดี๋ยวคุณลองชิมหน่อยสิคะว่ามัน
แร แรมาก
ได้
ทานกับน้ำ
เป็นยังไง
เลยค่ะ
จิ้มแจ่วเนาะ
บ้างค่ะคุณชิมเลย
เริ่มเลยค่ะ
เริ่มได้
ค่ะเริ่มเลย
เอ้า
เลยเนี่ยทานได้เลยเนี่ย
ค่ะ เริ่มเลย
ไม่แต่ว่าเห็นพี่ๆบอกว่าเวลาจะกินในรายการนี้เนี่ยจะต้องมีท่าใช่ไหม
ฮะ อ่าใช่ใช่เป็น
อ่ะ
อยากเห็นพี่ๆก่อนขอดูก่อนได้ไหม
ท่าที่แบบ เหมือนกินเข้าไปแล้วแบบอร่อยอย่างเงี้ย
ขอดูของพี่เต๋อกับพี่จอยก่อน
เออ อ๋อของเต๋อมีของ
ได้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 
ได้เปล่า
เต๋อมี
ได้
มา
พร้อมค่ะ
ครับเอามาพร้อมนะครับ อืม อืม
อ๋อละเมียดละเมียดไอพี่จอยเป็นไง
อีกใต้ โอเค สบตาของคนดู
ไม่อุ๊ยไม่ใช่
ให้คนดูรู้ว่าเราแบบส่งไปถึง
ไม่ได้ คุณต้องเยอะกว่านั้นคุณเล่นเอากุ้งไปขนาดนั้นนะ คุณต้องเยอะกว่าคนอื่น
เอาบัว
โอ้โหนี่
นี่
นี่คือท่าอะไรเหรอคะ
อร่อยจนแบบลอยพี่จอยต้องทำอย่างนี้
ฟิว และอันนี้เป็นไงบ้างครับรสชาติน้องโบ
จริง
อร่อยค่ะหลังจากกินไป2ชิ้นแล้ว
เนาะ
มันนุ่ม
อืม
มันมีความหอมความมันเป็นแบบมีเดียมแรเนาะมันจะมีกลิ่นเลือดนิด
เอาเป็นเนื้อ ครับ อ่า
อ่าแบบจุยซี่อย่าง
ๆอร่อย
แต่คนชอบ
งี้ป่ะ
มาก
เนื้อก็น่าจะ happy เนาะ
ใช่แบบหวานฉ่ำน้ำคือแบบจุ๋ยจี้มากในปาก
ฉ่ำ อ๋อ อยากให้โอโบทานมันต้องชอบแบบกุ้งทอดเกลือโบมันแบบออกมา
เออนี่ไงเดี๋ยวผมตักให้เลย ครับ
เอา
แบบเยิ้ม
โทษ
ครับ
มาก
นะครับนี่กุ้งนี่คือเป็นหนึ่งในวัตถุดิบที่เขาบอกมาว่าแบบสดมากๆนะเพิ่งเข้ามาเลยครับ
จริงคือมาจากแม่กลองเลยนะคะมาค่ะ
เอาผมลองแล้วนะหนึ่งสองสาม
โคตรเก่งเลยค่ะพวกพี่ คนในครัวเก่งมาก
อร่อยเนาะ
อร่อยเนาะอร่อยมากเลยอะ
อืม
ไปที่เมนูถัดไปเลยดีกว่าครับนี่
อืม
ปูก้อนผัดพริกเหลืองครับ
อืม
ปกติน้องโบทานเผ็ดไหมครับ
ไม่ค่อยค่ะคนนี้ทานเผ็ด
คนที่ทานเผ็ดอะ
อ่า โอเค
งั้นคุณเอาแต่พริกไปแล้วน้องโบเอาปูไป
มันเอาผสมผสมกันไหมล่ะ
อ๋อโทษโทษโทษ
มันก็ทานด้วยกันเฮ้ยจริงๆแนวอาหารที่ชอบแบบเป็นคนชอบทานอาหารอะไร
เออชอบแนวไหน
อาหารอะไรก็ได้ที่รสชาติสดชื่นค่ะ อย่างเช่นข้าวขยำปู
อ่ะมันจะมีความแบบ
อ่า
มันจะมี
เหมือนแบบ fresh fresh หน่อยใช่ป่ะ
อ่า
พะแนงเนื้อครับน้องโบต้องลองทานเลย
จริงๆพะแนงเนื้อก็เป็นอีกเมนูที่ชอบเพราะว่ามันมีกะทิ
ลองไหม
อ๋อชอบเมนูกะทิด้วยเหมือนคุณเต๋อ
อ๋อชอบแกงกะทิใช่ไหมครับเออคล้ายๆกัน
เอาจริงไม่เผ็ดนะ
เออไม่ค่อยเผ็ดมากนะครับ
ไม่เผ็ดมาก
คือรสชาติแบบเหมือนจัดจ้านแล้วแบบดีมากเลย
อร่อย
มันจะแบบถึงเครื่องนะที่นี่เขาทำแบบ
เนาะ
หอมเครื่องเทศมาก
ถึงเครื่อง
ใช่
อืม
แบบเป็นไงคะ
เป็นไงเป็นไงเป็นไง อือหือ
โคตรอร่อยเลยพี่จอ
เจือน
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
ยเนี่ยถ้าได้กินนะ
อ่ะคุณลองหมูต้มเค็มก่อน
อ่ะถ้าคุณชอบกะทิคุณมาตอกกะทิเลยค่ะหมูเค็มต้มกะทิ
ได้เลยฮะ
อืม
คุณโบน่าจะชอบนะ มันสดชื่นปะ
ชอบ
ชอบไหม
เยี่ยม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  อร่อยอย่างเลยเว้ย
อะไรอุ้ย กันเองมาก
อร่อยนะ
อร่อย
อร่อยไหมอร่อยไหม
ชอบอ่ะ
อันนี้อร่อยมาก
รสชาติมันละมุนนะโบเนาะมันแบบเปรี้ยว
อันนี้สดน้ำได้เลย
มันเค็มอะไรกำลังดีใช่
เฮ้ยลองดู
สดน้ำเล่นได้เลย
อ่ะผัดบวบ
ของโปรดคุณ
เมนูง่ายๆแต่ว่าอร่อยคือเชื่อไหมที่บ้านทานบ่อยมากเพราะว่าแม่โบอ่ะ
อืม
เอาพันบวบมาให้
เอาพันมาให้
เฮ้ยคือแบบที่เนี่ยเป็นอาหารไทยที่แบบรสชาติแบบดีมากนะคือเหมือนแบบทานได้เพลินๆแล้วก็อร่อยมากเลยอะ
เหมือนแม่ทำมากินแล้ว
ถึงเครื่องแล้วก็จะมีความมี feel homey อยู่หน่อยนะ
โฮมเลย
เป็นแบบเหมือนอยู่บ้านอะ
แล้วอันนี้ไข่ปลาแซลมอน
อีกุหลาบ
อิกุระ
สุดๆ
จะลองนะ
ปกติได้ทานไหมคะซาวน้ำโบทานไหม
อืม
ไม่เคยกินแบบซาวน้ำ
เฮ้ยอร่อยอ่ะจอย
ใช่ไหมมันเป็นไงคะ
ทานแล้วสดชื่นนะมันจะมีความแบบเหมือนแบบ
ใช่ใช่ใช่
หวานหวานแต่ว่าก็จะเหมือนแบบทานง่ายกว่าเนาะ
หอมจัง
แล้วมันจะแบบต้องกินกับสับปะรดถ้ามีรสชาติแบบเปรี้ยวๆอมหวานกะทิมันๆแล้วก็ขิงที่มันแบบตัดรสชอบไหม
อ่า อ่า อืมอ่า
ใช่
อืม
ภูมิใจ
มาคุยกับน้องโบเล่นๆบ้างดีกว่าครับ
ได้เลยฮะ
ค่ะ
ช่วงนี้แบบโบแบบอินกับอะไรอยู่บ้างหมายถึงว่าชอบอะไรสนใจในอะไรทำอะไรอยู่
ถ้าอินจริงๆช่วงนี้จะเป็นวาดรูปค่ะ
ฮะเหรอ
อินวาดรูปเพราะว่ามันก็เป็นงานด้วยแหละที่เราต้องทำอะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือนคุยกับป้าตือไว้ว่าจะออกแบบอะไรสักอย่างให้แกอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนไปร่วมกับมูลนิธิอะไร
อืม ครับ อืม
อืม
เงี้ยฮะ
อืม
คือเขาเป็นคนวาดรูปเก่งมาก
เหรอ
จะบอกว่าวันปิดกล้องอ่ะโบเอากระติกน้ำมาให้ใช่ป่ะแล้วเขาวาดรูปให้ทุกคนตาม
อ่าใช่ค่ะ
character ของแต่ละคน
อ่า
น่ารักป่ะ
เหรอ
เขา
ค่ะ
ดีดี
มีเรื่องอะไรอีกหลายอย่างที่คนอาจจะไม่รู้นะ
ครับ
ใช่หลายอย่าง
เนาะ
สำหรับใครนะครับที่อยากแบบมาทานที่ร้านนี้นะครับแนะนำเลยนะครับร้านกรุ่นนะครับอยู่ศาลาแดงซอย2นะครับหยุดทุกวันพฤหัสครับอร่อยไม่ผิดหวังดีเลย
อ่ะช่วงนี้นะคะเราคุยกับโบแบบนิดหน่อยแต่ช่วงหน้าค่ะอยากให้คุณผู้ชมนะคะรู้จักกับโบมากขึ้นค่ะ
อืม
ใช่ถูกต้องโบเมลดาค่ะ
โบเมลดาค่ะแล้วช่วงหน้ากลับมาคุยกันค่ะ
สนับสนุนโดย น้ำมะขามเปียกเข้มข้นตราไร่ทิพย์
จงผิวปากทำงาน ช่างแสนชื่นบานเมื่อได้ช่วยกันเก็บล้างให้บานสดใส
แอปเปิลไหมจ้าสาวน้อย เฮ้ยสโนไวท์ไม่รู้
อ๋อสโนว์
เออ
แอปเปิลอะไรเหรอจ๊ะ
แอปเปิลอาบยาพิษจ้า
โอ้ว้าวกินได้ไหม
ได้สิ
ขอบคุณจ้า
ค่ะ
แม่มดทำหน้าทำตาน่ากลัวมากน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว
ตะกี้ยังไม่ได้ acting เลยเลยนะ
อ่ะแม่มดอ่ะหนูให้
อ๋อเหรอ
ให้
ลอง
เฮ้ยเนี่ยแม่มดเห็นไหมแม่มดจริง
เออโบเสียงดีมากจริงค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะเสียงดีขนาดนี้วันนี้เรามี mission มาเล่นกับน้องโบสนุกสนุกด้วย
โอ้ว้าวเป็นอะไร
อ่า
ปกติแล้วเราแบบเหมือนทำแบบพากย์เสียงเป็นตัวละครอื่นๆทั่วๆไปเยอะไหม
อะฮะ ไม่เคยเลยค่ะอันนี้เป็นงานแรกครั้งแรกที่ได้พากย์เสียง
เหรอ วันนี้เรามีโจทย์เล่นๆอ่ะ
ค่ะ
เฮ้ยกลัวกลัว
คุณแม่มดใจร้าย
นี่ไงพอเป็นแบบ
เปิด Apple
Snow White ใช่ไหมคะเราก็เลยมี Apple Mission ให้โบได้เล่นกันค่ะ
ครับ
ค่ะ
พร้อมไหมคะโบ
กลัวค่ะกลัวกลัว
ไม่ต้องกลัวค่ะอย่างโบไม่ต้องกลัวอะไรแล้วค่ะ
ไม่ต้องกลัวอุ้ยคุณพูดอย่างนี้กับเขาไง
ไม่เพราะเขาก็มีความสามารถเยอะมากเขาไม่ต้องกลัวอะไรอย่างนั้นเลยเขาทำได้หมดทุกอย่าง
อ๋อ
ครับ
เปิดออกมาสิครับ
เราได้เหมือนเปิดพระอบ
แม่มดใจร้ายเปิดออกมา
อุ้ย
อุ้ยหยิบออกมาสิ
คุณหยิบมาเลยค่ะ mission แต่ละ mission นะคะแต่ละ mission โจทย์จะมี2อย่างให้คุณต้องทำค่ะ
ครับ อุ้ย
เออ
นักร้อง
นักร้องค่ะ
โจทย์คือนักร้องใช่ไหมครับน้องโบเนี่ยชอบลำไยไหทองคำมากขอหนึ่งเพลงของคุณลำไยแล้วก็เต้น
ว่า
step ด้วย
เออ
แล้วก็ที่สำคัญคือต้องชวนแม่มดเต้นด้วย
ไม่ใช่อันนั้นไม่น่ามีมาค่ะดนตรีค่ะนักร้องค่ะ
เดอเดียงดังเดอเดียงเดอเดอเดียงเดอเฮ้ยเก่งเก่งเก่ง เดอเดียงเดอเดอเดียงเดอเดอเดียงเดอเดียงเดอเดียงดา อายุเทิงน้องอยู่ตาราง
โอ้ไม่ได้ละ
เปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันนั่งเดี๋ยวจะถึงท่อนนั้นนะไอเดียงเด้อน้องเดียงเด้อเฮาเดียงดังพลังมันกะเสียวทุกครั้ง
อ่ะ
ยามลมมันทังมันทังมันทังทังทัง แล้วเขาต้องทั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 งอย่างนี้ด้วย
จบยังคะ
จบแล้วฮะ
เอ๊ะ
เมื่อกี้จอยทำป่ะ
สบายใจพี่น้อยไม่ทำ
ทำแล้วทำไมถึงชอบลำไย
คือเขาเป็นคนที่เวลาโชว์อย่างเงี้ยค่ะลำไยจะเป็นคนแบบ entertain ค่อนข้างดีแล้วก็หลายๆอย่างมันค่อนข้างแบบมัน
อ่า
flow ดีอะไรเงี้ยโชว์เขาน่าดูการพูดการจาก็น่ารักดีอะไรเงี้ย
อืม entertain ก็ดี
ใช่
โอ้แล้วจะมีแบบว่าเพลงให้เราได้ฟังนะที่เป็นเพลงของตัวเอง
ก็ตอนนี้ยังค่ะยังแต่ว่าจริงๆก็อยากจะมีทำกับฝั่งผู้พิแทนอยู่บ้างแต่ช่วงนี้ก็มีแบบว่ารับงานเป็นนักร้องอย่างไม่น่าเชื่อ
อ่า
เฮ้ย
ไม่เพราะว่าเขาร้องเพลงเก่งอยู่แล้วน่าเชื่อ
แต่เสียงคือดีเป็นนักร้องอยู่แล้วสบายเลย
จริงจริง
ขอบคุณครับ
จริง
ขอสักเพลงเป็นเพลงลำไยได้ไหมแบบเสียงสดๆแบบไม่ต้องมีดนตรี
เอา เพลงอะไรดีฮะเยแลมอีตอนสาวๆผิวขาวตาคมสมใจ
เนี่ย
ฉันจะเล่าเอาตอนย้อนไป อายุแค่ใดไว้จ้าพอนี้อ่ะท่านี้นะแล้วตึงตึง
นักร้อง เออทำได้
เนี่ยพี่ใหม่ดูแล้วพี่ใหม่ใจเต้นเลยเนี่ย
อุ้ย อ่ะแอปเปิลมา
อ่ะ mission แรกถือว่าทำได้ดีมากค่ะ
เอ อ่ะ
mission ต่อไปค่ะ
mission ต่อไปครับ
นักร้อง
เฮ้ย
นักพากย์เสียง
โอ้โห อันนี้โหดมากนะเดี๋ยวจะกำหนดโจทย์ให้จะมีรูปขึ้นมาแล้วต้องให้น้องโบเนี่ยพากย์เสียงตามรูปตัวนั้นอ่ะโชว์คุณผู้ชมหน่อยว่า
ค่ะ ชินจังจอมแก่น
นี่ เออชินโนสุเกะ
เอ อ
มิซาเอะมิซาเอะวันนี้ทำอะไร
มีเสน่ห์ต่อสิ
ไม่เสคือแม่
ไม่ใช่คุณไม่เคยดูใช่ไหม คุณไม่เคยดูใช่ไหม
มิซาเอะพี่สาวคนสวยใส่ชุดว่ายน้ำ
เออมนุษย์ต่างดาวดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊ก
เฮ้ย
เออดุกดิกดุกดิกมนุษย์ต่างดาวมนุษย์ไข่มนุษย์ไข่
เออ เออเฮ้ยฮะ
มนุษย์ก้นมนุษย์ก้นดกดักดกดักดัก
เออมนุษย์ก้นมากกว่าเออเออเออ มาเอ้ยคุณไม่เคยดูไป
ไม่ดูแต่จำไม่ได้
อีกรูปหนึ่งอันนี้ยากอันนี้ยากขึ้นฟาบจะทิง
มาอีกรูปนึงค่ะ ได
เอา
้
จา
จริงว่าเขาไม่ต่างกันเลยนะ
จามาจ้าทิงจามาจ้าทิงจามาจ้าทิงจาน้าผีอย่างเงี้ยเหรอ
น้าผี
น้าผี
นะพี่เออสมไม่ได้พากย์สโนไวท์แล้วมีไหมดิสนีย์ที่แบบ
เห็นแล้วแบบอยากพากเลยอย่างเงี้ยมีไหม
เอออยากพากย์ตัวนี้จริงๆอ่ะ
จริงๆชอบลาเพนเซลค่ะ
อ๋อ
เสียง
เออ
เหรอ
ภาคลาเพนเซลอ๋อแต่จริงๆเคยช่วงที่แอเรียลมา
อืม
เรามีแบบร้องเล่นๆกับเพื่อนอยากจะอยู่กับผู้คนบนดิน อยากจะยนยินคนเต้นรำอย่างไรเนาะเดินเคลียร์คลอบนสอง มันเรียกว่าอะไรนะ เท้าอย่างเงี้ยมันจะเป็นอย่างนั้น
เฮ้ย เฮ้ยดีมากเลย
เก่งอ่ะ
อ่ะเออร์ซูล่าเออร์ซูล่า
อสูรเหรอ
เออร์ซูล่าเชิญฮะปลาหมึกคุณเคยดูอะไรบ้างไหมเนี่ย ความภูมิใจหน่อยที่แบบเหมือนเราได้เป็นแบบเหมือนได้รับเกียรติในการพากย์เป็นสโนไวท์เป็นสโนไวท์ไทยแลนด์
เออ เออ
โหเป็นเกียรติมากๆเลยค่ะแบบมันคือเขาเรียกว่าไม่ได้คาดหวังดีกว่าแต่ก็คาดฝันเคยคิดว่าอยากจะแบบพากย์เสียงอะไรสักอย่างเพราะว่าตอนที่แอเรียลมาเราเองอะเป็นคนชอบแอเรียล
ยังไงบ้าง ครับ อืม อืม
อ่า
มากๆแล้วก็ชอบว่ายน้ำ
ค่ะ
ตอนเด็กก็คือว่ายน้ำท่าแรกที่ได้คือไม่ใช่ฟรีสไตล์แต่เป็นดำน้ำแล้วทำท่าแอเรียล
อืม จริงไหมเนี่ย
จริงปะเนี่ย
ใช่
เหรอ
จริง
เขาเราดูการ์ตูนแล้วอยากท
เพราะว่าชอบ
ชอบดูการ์ตูนแล้วอยากทำบ้าง
ำ เฮ้ยเจ๋งว่ะ
ก็เลยเป็นแบบ
อ๋อ
ทำตัวอย่างเงี้ยแบบขึ้นไปอย่างเงี้ยแล้วเฮ้ยมัน
เฮ้ย
เฮ้ย
ไปแล้วเป็นเด็กดำน้ำเก่งตอนเด็ก
ข้อสุดท้ายครับขอเชิญ
อืม
หนูนึกว่าหมดแล้ว
อันสุดท้ายอันสุดท้าย
มันสามข้อมันสาม
ว่าอันเมื่อกี้หมด
อันสุดท้าย
ข้อ
นางแบบ
นางแบบโอ้โห
เออ คุณรักในการเป็นนางแบบมากตั้งแต่
เฮ้ย
ไม่ได้เดินนาน
เด็ก
เดี๋ยวนะโจทย์คือเปิด
มาก
ยากเหรอ
พื้นที่เป็นรันเวย์ครับขอแฟชั่นโชว์ซูเปอร์โมเดลสไตล์โบเมลดา อ่ะ ไปไหนฮะ
ก็จะมานี่ไงก็เหมือนโบไง
อ๋อ เฮ้ยจังหวะไม่ได้ เละเทะ โอ้โหเก่ง รอบตัวขนาดนี้ความสามารถเยอะมากอุ้ยมึนมึนนิดนึง
แล้วอู้
มีอะไรที่เรายังอยากทำและคิดว่าจะทำในอนาคตอีกไหมฮะ
น่าจะละครเวทีมั้งคะ
เฮ้ยเหรอ
เอ้ยยังไม่เคยเล่นป่ะ
ไม่แน่ยังไม่เคยเล่นเพราะว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่กลัวมากๆเพราะเป็นคนความจำไม่ดีแต่ก็อนาคตถ้ายินดีก็รับค่ะ
อยากเป็นต้องเป็นละครร้องไหมอยาก
เหรอ
ได้หมดละครร้องก็
เป็นละครร้อง
ก็ควรนะความ
ดีค่ะ
ใช่ป่ะเขาควรจะเป็นละครร้องนะ
สามารถเขาขนาดนี้ วันนี้สนุกสนานมากนะครับต้องขอบคุณน้องโบเมลดาด้วยครับครั้งหน้ามาด้วยกันใหม่อ่ะ
ว่า ขอบคุณนะค
ยินดีค่ะขอบคุณ
ขอบคุณนะครับน้อง
ะ
ค่ะ
โบครับ
ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมนะครับเรื่องกินเรื่องเที่ยว
มา
มาเปรี้ยว
มาเปรี้ยวกับ
เปรี้ยว
กับเรา
เรา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สัปดาห์หน้าตามเปรี้ยวปากไปเติมของอร่อยย่านบางแค toast ขนมปังหอมกรุ่นและสลัดชี่ฟินๆ ต่อด้วยชาบูซุกิยากิสไตล์คันไซแบบจัดเต็ม และร้านอาหารเหนือมิชลินบิบกูมอง 4 ปีซ้อนรอเลยนะคะ